พวกเราเป็นผู้ชาย เราจำไว้นะว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อไม่ใช่ด้วยการบวช หลายคนเข้าใจว่าการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คือการบวชพระ บวชพระปุ๊บแล้ววันหนึ่งอายุครบยี่สิบปีบวชให้พ่อแม่แล้วคือเป็นการตอบแทนไม่ใช่เข้าใจผิด การบรรพชาอุปสมบทไม่ใช่การตอบแทนแต่การบรรพชาอุปสมบทแล้วเข้าไปศึกษาหลักธรรมะพระเจ้าแล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อ เมื่อสอนแก่แม่พ่อห้าอย่าง ห้าอย่างมีอะไรบ้าง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาพ่อแม่ไม่มีศีลสอนให้พ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธา พ่อแม่เป็นคนไม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่มีศีล พ่อแม่เป็นคนขี้เหนียวมากสอนให้พ่อแม่ละความตระหนี่ขี้เหนียว พ่อแม่เป็นคนไม่มีสมาธิเลยสอนให้เขามีสมาธิพ่อแม่ไม่มีปัญญาไม่มีสุตตะสิไม่มีความรู้ความสามารถในหลักคำสอนสอนให้เขามีความรู้ความสามารถในคำสอนพระเจ้าพ่อแม่ไม่มีปัญญาเป็นคนโง่เขลาสอนให้พ่อแม่เป็นผู้มีปัญญาฉลาดในหลักธรรมะพระเจ้า ใครทำแบบนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด